สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับทันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปเกมวันสตีฟวันพีซกันนะครับผมเป็นเกม Roblox นั่นเองนะฮะ ก็ถามว่าผมกากไหมก็ บอกตามตรงว่า กาก <laughs> นะครับผมก็ฟุดๆเลยนะครับผม โอ้โห คนนี้นะฮะ ก็ <laughs> unsub ผมไปฆ่าเขาไง <laughs> ดูชื่อเขาดิ เซลมอนควย <laughs> เขาบอกว่า unsub อ่ะโห นี่ตีตีตี ไอ <laughs> หุ่นยนต์พาเกียน ฮาว ฮาวครับฮาว โอ้โห ดูดิโหเด้งดึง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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันดั้มกันดั้มมีงี้ด้วยเหรอดูดิ ยิ่งกว่าออปติมัสไพม์ โอ้โหดูดิ แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างนี่ <laughs> ยิ่งกว่าออปติมัสไพม์โอ้โห บอกเลย นี่อืมอืมฟันฟันให้หมดฟันให้หมด ฟาร์มครับฟาร์ม ฟาร์มตรงนี้แหละ นี่ easy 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 ครับ easy นี่นี่นี่ฟันให้หมด อืมอืมอืมให้ตายให้หมดครับตายให้หมด ตายให้หมดตายให้หมดบอกเลยพี่โหดอยู่แล้วพี่โหดอยู่แล้ว โหดอยู่แล้วอะไรวะมาโหดกับเลเวลห้านะ <laughs> โอเคปะเราย้ายเกาะกันดีกว่าเนาะ ย้ายเกาะได้ปะ เราไปฟาร์มเกาะนูบก่อนดีกว่าเนาะใช่ปะใช่เกาะนูบปะ เพื่อนๆบอกว่าใช่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดู โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปอีกทีแล้วเดี๋ยวมันนานนะครับไม่ใช่เกาะนูบเหรอเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยผมเจออะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจอ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับผมเจอกล่อง เห็นเพื่อนๆเคยบอกว่าถ้าเราเจอกล่องแล้วเราเก็บแล้วเราจะได้อะไรสักอย่างนี่ใช่ปะเคยมีคนบอกผมอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้กล่องแล้วนะ นะครับ เฮ้ยผมได้อะไรมาเพื่อนๆผมได้อะไรมา เพื่อนๆผมได้อะไรมา ผมต้องกดดูตรงไหนอะ โอเคนะครับก็ ตอนนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้น่าจะเป็นเกาะบาหลีเอ้ยไม่ใช่เกาะบากี้ อะไรอะมาดิมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหเก่งเก่งกับตัวกาก <laughs> ถ้าผมเจอลูฟี่นี่ผมก็ไม่ผมก็กลัวเหมือนกันนะเห็นเขาบอกว่าลูฟี่โหดนะฮะ นี่เกาะนู้ผมยังกลัวเลยเกาะนู้ผมยังกลัวเลยเกาะเกาะนู้มันมีบอสด้วยผมเห็นเขาบอกกัน โอ้โหมันจะตามมาทำไมวะเนี่ย ว่าไงบ๊อบ ไอ้เฮ่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เออ อะไรเอ่ย เป็นดาบเหรอ ผมคิดว่าดาบเราน่าจะโหดสุดแล้วแหละนะครับผม เอ้ย อันนี้ปืน ปืน ปืนทำอะไรได้ ปืนเอาไว้ยิง ลองซื้อไหม อ่ะซื้อก็ซื้อครับผม ไม่เสียหายนะ ตังเรามีเยอะอยู่นะครับ โอ้โห ดูยิงสิ กระสุนแม่ง โอ้โห มีใส่ลูกกระสุนด้วย เอาเรื่อง อะไรเนี่ย ปัง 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 โอ้โห แม่งไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย ผมว่าดาบฟันเนี่ย เออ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  ดาบฟันดีกว่านะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเฮ้ย what โอ้ kiss me please โอ้ โอ้ what ผลไม้อะไร หุย มีคนให้ผม what defuse defood F ผมไม่รู้เขียนถูกแล้วมันน่าจะเขียนผิดนะครับ what ผลไม้อะไร เขาบอกว่า Happy New Year Happy New Year เขาให้ผลอะไรมาแล้วไม่รู้นะฮะ โอเค เดี๋ยว เราลองกินดีไหม โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะจบคลิปโดยการ ผมจะกินผลไม้นี้นะครับผม แล้วก็ต่อด้วย part หน้านะครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบหรือชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผม วันนี้ก็มาสำรวจ map กัน ตามภาษาคนเพิ่งเล่นนะฮะ โอเคไหมหนึ่งสองสาม see you again บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันติดตาม part หน้านะครับ งำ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 ตายแล้วครับ <laughs>